สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกับป้าเซมอีกแล้วนะคะ Sammy Channel นะคะเพื่อนๆ คิดถึงกันบ้างไหมคะ ป้าเซมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะคะ ก็ยุ่งๆนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ ว่างๆป้าเซมก็จะไปชม คลิปเพื่อนๆนะคะ ไอ้ลุงเควินกับป้าดีนะ เห่าอะไรเนี่ย วันนี้ ป้าดีก็จะชวนไปกินข้าวข้างนอกนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมง บ่ายโมง 25แล้ว เรามีนัดกับเขาบ่ายโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ้านเขากันนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขาจะพาป้าเซมไปที่ไหน เพราะว่าเขาเกริ่นๆไว้ป้าเซมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นร้านยังไงอะไรเงี้ย เพราะว่าอยู่แถว ใกล้กับด่านสิงขรนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ ไปค่ะ ดีมารับพอดีเลยเพื่อนๆ โอเค ป้าดีมารับพอดี Good afternoon.
Good afternoon.
<laughs> You have to go outside นะ Hello นี่ป้าดีของเราเพื่อนๆ กับลุงเควิน
You never use no
เขาดิเขานิสัยไม่ดี อย่าบอกเขาอีก
Behind because he rings, you know.
เห็นไหมเห็นไหม
I don't put the ring always.
วันนี้ป้าดีจะพาไปกินข้าวที่ไหนคะ
We got
ไปกินที่ด่านสิงขร
อ๋อ ด่านสิงขรมันเป็นร้านอะไรคะ
เป็นร้านชื่อร้าน ครัวหลังบ้าน
อ๋อ
เป็นแบบว่า สไตล์ country
นี่
Chiang Mai, we get speeding ticket.
ไม่ใช่ไปถึงมันเขาปิด
ปิดละ กลัว
เดี๋ยวเรา
อยู่เหมือนกันพยายามหาเบอร์แต่ว่าหาไม่เจอ
เดี๋ยวเราก็ไป survey กันนะเพื่อนๆ อันนี้เนี่ยแถวบ้านป้าเซลนะ มันมีแต่
ไร่สับปะรดกับมะพร้าว
สวนมะพร้าวสวยไหม
No.
สวนมะพร้าวสวนสับปะรด
เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะ เพราะว่าป้าเซมก็ยังไม่เคยไปนะ
Pay more.
เราไปเที่ยวด้วยกันค่ะทุกคน
จะปล่อยหนุ่มๆไปเล่นพูลเล่นสนุกกัน
อ๋อ
เขาอยากไปเล่นสนุก
ถึงแล้วเพื่อน
I see house, but well now okay now.
See, they have
When I pass,
here,
I never look. I
they have a snooker table here. See, look in here. Snooker table. See?
ๆ
Yes.
เปิดร้านไหมเนี่ย แล้วพี่ดีเคยมากินยัง
เคยมากินอาหารอร่อย
โอเค
โอเค honey.
Okay, my love.
I don't know.
Thank you, boss.
Number 12 next week.
Next Monday.
That's the same day we go.
อ๋อ นี่ไงเพื่อนๆ เออ เอ้ยมีนกกระยางด้วยพี่ไหมเอ้ยเสื้อพี่ไหมแบบว่าดีมาก
Go number 12.
No problem.
I think I've got to go number 12.
For you, c'est different. You have to go the day.
Yes.
You have to but me, I can go 3 day, 4 day after. And I can go before also. 3 day, 4 day before.
ไปดูว่าเอ้ยเขามีชิงช้าด้วยป้าเซมชอบชอบแล้วชิงช้าเนี่ย <laughs> เออน้าชอบนะชิงช้า
Great
นี่ไงเพื่อนๆร้านอาหาร แต่ป้าเซมไม่เคยมานะป้าดีบอกว่าเคยมากินแล้วอร่อยนะ บรรยากาศดีนะเนี่ย แต่เรามาตอนกลางวันตอนเย็นน่าจะแต่ว่าวิวสวยอะ
I knew you'd say that. I knew you'd say that. Pain in the bum you are, Mike.
พี่พยายามหาเบอร์โทรศัพท์ จะโทรถามว่าเปิดร้านไหมโอ้ยหาในเฟซเฟซประจวบวันนั้นเห็นโพสต์อยู่นะก็ ลืม
Ah, Kevin, what you want?
ลมเย็นดีนะ
แล้วแม่จะนั่ง
เมนูก็จะเป็นภาษาไทยนะทุกคน ลุงก็ต้องรอเราสั่งนะเพื่อน
เราก็มัดมือชกเลยค่ะ บังคับ
ๆ แต่ลุงลุงกินได้กันเยอะลุงกินง่าย กินไม่ได้ก็กิน
Got a bad neck myself. I have a bad neck.
Play too much.
No, he pay.
Ah, but
มันมีอ่ะสองลุงสองลุงสองหนุ่ม จะไปเล่น
I tell you what,
เฮ้ยไอ้ต้นไผ่สวย โอ้โห อ๋อ we got big table ที่รัก you bring your mobile have Wi-Fi.
Huh?
You don't bring your mobile อะ
No.
Have Wi-Fi.
Pourquoi?
Have Wi-Fi.
Ah ouais, non, pas besoin, moi. Monday. Allora, what color sei? Oh, Kevin. C'est quoi ça? Voilà.
Huh?
Ah,
What happened?
สนุกเกอร์ที่รัก
Ah, sì, yeah. Hey.
ลุงลืมอีกแล้วเพื่อนๆ <laughs> ลุงลืม
Yellow, green. Is it like? Oh, I have the one here, the girl.
Yeah.
There's another longer one if you want a longer one.
Ah,
What happened?
Ah, touch magic. Ah, hey, I cannot see me now.
เมื่อกี้ไหมเมื่อกี้ลุงมิเชลฟุกเว้ยแดงลง
สนุกเกอร์แม่ไม่รู้จัก
Oh, for God's sake. Tell you what, Michelle, this is different game. Pockets are smaller.
อ๋อ ลุงพกดวงมาด้วยทุกคน
Yeah, he's playing the same old game as he did the other day, but I've got problems today. Yeah, it's not going right for me at the moment. There we go.
อุ๊ยแหม
I pay.
Still no ball in.
เดี๋ยวเราปล่อยให้สองลุงเล่นไปก่อนนะ
โอ้น้องแมวยังกับเสือเลยเพื่อนๆ เออเอ้ยเหมือนเสือเลยอะว่าไงคะลูก ว่าไงคะโอ้ยสวยเว้ยเฮ้ยโอ้โห ชื่ออะไรเนี่ยโอ้แต่เหมือนเสือจริงหรือว่าลูกเสือเนี่ย ฮะ เอาไม่ดีบางคนเขาเลี้ยงเสือ เฮ้ยเหมือนเสือเว้ย เฮ้ยน่า เอาเหรอโอ้ตายตายโอ้ my god มันจะทำ
37
อันนี้น้องเจ้าของบ้านเพื่อนๆ
9990
9990 9 3 ตัว
ใช่ชื่อเอครับ เอครัวหลังบ้านก็ได้ครับ
ก็จะได้เห็นแม่หนู
ไม่ใช่ไม่ตอนแรกไม่เข้าใจว่ามันขายกางเกง
บอกว่าไม่เผ็ดอย่าลืมนะว่าไม่เผ็ด
ทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน
นิดเดียว
นี่แล้วบอกไม่ชอบ ลุงเควินบอกไม่ชอบออกกล้องเพื่อนๆเนี่ยยิ้มใหญ่
ละครเพื่อนเลยแหละ
อันนี้อะไรอ่ะ
หอยแกง
เอ้ย อ๋อ แกงหอยแกงหอย
อุ้ย
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดนิดเดียวเผ็ดเยอะ
อุ้ยเหรอเหรอ
หนูเอา
นี่ไงพริกน้ำปลามาแล้ว
อ๋อนี่ไงน้ำปลาได้แล้วขอบคุณค่ะอู้นี่ น่าทานว่าก นี่ไงเวลคัม
ตักให้แก
ต้องเอาบีบมะนาวด้วยไหม
ทั้ง
บีบเลยไหมบีบเลยเนาะ
บีบเลย
โหกินแล้ว
อุ้ย
น้ำดาวเลย น้ำดาว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ่ะที่รักเช็คเลยนะ เดียวทิชชู่เนาะ
ว่า เขานะ เป็นล้านเจ็ด
ไหนมาลอง อันนี้เดี๋ยวเราลองแกงหอย
บอกคุณเส้นอร่อยรสชาติดี
เผ็ดสำหรับลุง อันนี้ ผัดเนื้อกวางเพื่อนๆ
ลุกยืนมัน โอ้ตักพริกให้พี่มั่งเลยพี่อยากได้พริกเอาเหรอ
What is this, Michelle?
Maybe
Chicken.
กินได้
C'est bon?
เอาน้ำปลาป่ะแล้วแต่ เอาที่เราเอาป่ะ
I put already.
เอาละ
Nobody ever had any
อืม
ป้าเสมก็เริ่มอิ่มแล้วเพื่อนๆ
One bird in the Roman.
Roman?
อาหารเขาก็ใช้ได้อยู่นะคะเพื่อนๆ ก็คือรสจะไม่จัดมากเพราะว่าเรา
Roman.
Roman
มากับต่างชาตินะคะ
fantasy,
ถ้าคนไทยมาทานเรา
like a theater thing,
ก็
and they talk, they like a cartoon thing like that.
เอาบอกเขาได้นะ คะเพื่อนๆเผื่อใครบางคน
It's many years ago they talk about.
อยาก ทานแบบว่ารส เข้มข้นนะคะ
You know about Romans? Okay, forget it.
<laughs>
In